คนนี้พิเศษกว่าเพื่อนนะคะ ต้องแก้อาการก่อนที่จะไปเข้าเรียนดีดเส้นหน้านะคะ ให้สมองหัวใจกับปลายประสาทไปด้วยกันนะคะ
กัน มันไปเที่ยวคนละที่
เที่ยวคนละที่นะคะ เมื่อวานนี้ทดสอบแล้วไม่ได้นะคะ ต้องแก้อาการก่อน ตรงนี้นะคะสำคัญมากนะคะ ตรงนี้เป็นเส้นลำไส้เล็ก ด้านล่างนี้ลำไส้เล็ก ด้านบนนี้จะเป็นเส้นพลังงานพิเศษรวม มันจะมีความตึงอยู่ตรงนี้นะคะ คนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมนะคะ
ใช่ค่ะ
tennis elbow นะคะ มันจะติดตรงนี้ แล้วตรงข้างบนนี้ก็จะเป็นเส้นปอดนะคะ
ค่ะ
เส้นหัวใจนะ มันจะปวดตรงนี้นะคะ ส่วนใหญ่คนที่เป็นช่างเสริมสวยนะคะ คนที่เป็นเชฟนะคะ เนี่ย แต่ตรงนี้จะปวดมาก
ค่ะ
เรารีดขึ้นไปค่ะ
ค่ะ แล้วก็คนที่ทำงานนวดเหรอคะคุณครูหรือว่าเป็นทั้งหมดเลย
คนที่ทำงานนวดส่วนใหญ่แล้วก็จะติดเหมือนกันนะคะ ติดเหมือนกันบริเวณนี้
ค่ะ
แต่คนที่ทำงานนวดจะเป็นมากกว่าเพื่อน
ค่ะ
จะพิเศษตรงที่เป็นนิ้วล็อกนะคะ ตรงนิ้วโป้งตรงนี้นะคะ จะเป็นมากกว่าเพื่อน มากกว่าช่างเสริมสวย มากกว่าเชฟนะคะ อาชีพพนักงานนวดนะคะ ตรงนี้จะล็อกเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกัน
ค่ะ
แต่พิเศษกว่าเพื่อนคือตรงนี้นะคะ แล้วที่สำคัญนะ
ค่ะ
ไปหมดเลยนะคะ ช่วงนี้ คนที่ทำงานนวดนะ
อืม
เนี่ยบริเวณนี้
ค่ะ
แล้วก็สะบักจมนะคะ เป็นมากกว่าเพื่อนนิดนึง
ค่ะ
ได้เยอะกว่าเขา อาชีพพิเศษ
ค่ะ
อ่ะ ทีนี้นะคะ รีดนะคะ รีดเส้นลำไส้ใหญ่ตรงนี้นะคะ เนี่ย ตรงหัวมุมนะคะ ตรงพับเนี่ยค่ะ รีดขึ้นมา
ค่ะ
รีดขึ้นมาตรงหัวมุมไหล่ด้านหน้านะคะ เส้นมันจะตึงอยู่ เพราะฉะนั้นรีดให้มันคลายเป็นไงคะ
ค่ะ
เบาไหม
เบาเบาลงค่ะ
อ่ะ ทีนี้นะคะ เราจะไปที่จุดสัญญาณหนึ่งแขนด้านนอกนะคะ ตรงนี้ค่ะ ไปวนก่อน วนแล้วโยกค่ะ โยกไปด้านหลัง ทีนี้นะคะ เราจะไปดูจุดที่เราเป็นนะคะ สะบักล่างนะคะ
ค่ะ
ที่ติดตรงนี้ที่ทำให้เป็นสาเหตุยกแขนไม่ขึ้นนะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ เราจะไปกด
ค่ะ